เพราะว่าจริงๆแบบเพิ่งมาเล่นแล้วก็แบบได้เลย
เหมือนแบบเฮ้ยถ่อมตัว
ซึ่งหน้าดิฉันเมื่อกี้คือ เลยเหรอ
ไม่ค่อยเล่นแอปนี้คะ add มานะคะ
แอดมานะคะ
ก็นี่ ก็ติดทางด้านภาษาแต่ว่า
เดี๋ยวแอดไปสอนภาษาไทย
เออ
ครูลิลลี่ไม่ไม่ต้องการสิ่งนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
และนี่คือรายการ
แห้งเฮา
เฮาเฮาเออ
วันนี้ทุกคนรู้ไหมว่าคอนเทนต์ของอะไรคะ
รู้เพราะบอกมาแล้ว
แสดงว่าแขกทุกคนในนี้ก็คือคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของหาคู่ใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยช่ำนิดหน่อยนิดหน่อย
อ๋อจริงเหรอ
เอานิดหน่อย
นิดหน่อยไม่เยอะไม่เยอะเลย
ก็คืออายเหมือนกันนะเอาออกเอาตัวเองออกมาพูดเรื่องนี้อะไรเงี้ยออกไปได้ไหม
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ
ถ้าให้คะแนนเต็มสิบกับตัวเองในการช่ำชองความชำนาญในการเล่นแอปพลิเคชันหาคู่
สิบเอ็ด
นี่มันระดับมืออาชีพนี่นะ
ทำไม
เพราะความสัมพันธ์ทุกประเภทฉันได้จากออนไลน์หมดเลย ฉันไม่เคยจิกจิกผู้ชายที่ร้านเหล้าได้เลย ฉันกล้าพูด
อ่าให้สี่ละกันเออเพราะว่าจริงๆแบบเพิ่งมาเล่นแล้วก็แบบได้เลย
เหมือนแบบเฮ้ยถ่อมตัว
ซึ่งหน้าดิฉันเมื่อกี้คือ เลยเหรอ
ก็ถ้าให้ตัวเองเต็มสิบก็ถ้านับจากตั้งแต่ยุคโบราณกาล เอ็ม เอส เอ็น เฮิร์ตก็คงให้ตัวเองประมาณสามสิบ
ของฟ้าฟ้าให้ตัวเองประมาณหกเจ็ดก็คือไม่ได้เล่นนานก็หยุดเล่นไปละตอนนี้ต้องบอกว่าหยุดเล่นไปละเพราะว่าก็ได้มาจิกได้มาจ้า
นี่กูอยู่ท่ามกลางอะไรวะเนี่ย ผมผมให้ห้าก็พอ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงๆจริงๆก็มันไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกคนไงมันก็มีได้บ้างไม่ได้แต่มันไม่เคยมีแบบยั่งยืนอะสำหรับเรานะเราก็เลยรู้สึกว่าให้ห้าก็พอ
อ่ะถ้าบอกอย่างเงี้ยขอเหลือสักสอง
<laughs>
อ่ะมือถืออยู่นี่พอดีอ่ะเปิดตอนเนี้ยมี Blued อ่ะ Blued ก็แอปที่ที่เขาซื้อ ad เยอะๆอะค่ะเอออ่าของของชาวดิฉันเนี่ยแหละแล้วก็จะมี Hornet Hornet เขาเรียกว่าแอปตั๊กแตนไม่ใช่ชลดานะเออแล้วก็ใช้บ่อยสุดอะคืออีหมีนี่แหละ Glow นี่แหละ
อ๋อ
คือฟังก์ชันของ Blued กับ Hornet มันจะคล้ายๆกันก็คือเป็น dating app ของ แอล จี บี ที นี่แหละ
อ่ะ
แต่ว่า Glow อ่ะมันจะ specify กว่านี้นิดนึงคือมันเอาไว้กินกับคนหุ่นหมี
คือเราไม่ค่อยเชื่อเรื่องแอปนี้เท่าไหร่ตั้งตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรเงี้ยเรากลัวก็เนี่ยรู้รู้ข่าวจากเอ้ยมิจฉาชีพนั่นก็เลยกลัวไม่ไม่ค่อยกล้าใช้แล้วแบบมีครั้งหนึ่งก็เหงาแหละเนาะคนเรา <laughs> แล้วเราเราไปเห็นรีวิวในทวิตอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ลองโหลดมาเล่นดูสักแป๊บหนึ่งพอตื่นขึ้นมากลัวรู้สึกกลัวกลัวโดนหลอกลบเลย
ฮะ
<laughs> มันมันกลัวคือ
อ่าไม่แต่แต่เราเข้าใจเราเข้าใจจุ้ยมันมันจะมันเออ
ไม่ เออมันกลัวตอนนั้นมันแบบก็โหลดมาและมามาเล่นเอ่อชื่อว่า Les Park ก็โหลดมาปุ๊บเรารู้สึกเฮ้ย ก็ยังรู้สึกไม่ไม่กล้าอยู่ดีคือเขาก็แบบคนนี้เขาก็มาคุยมาอะไรเนาะเราแต่เราก็รู้สึกก็ยังกลัวอยู่ดีอ่ะก็เลยบอกว่าขอโทษนะคะแบบเราเรายังเราไม่ค่อยเชื่อบอกเลยนะแบบคุยกันวันนึงแล้วก็บอกว่าเออเราแบบขอโทษนะคะเรายังไม่ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องแบบรักออนไลน์อะไรแบบนี้อะไรเงี้ยเอ่อถ้ายังอยากรู้จักเราเรามี ไอ จี นะคะแล้วก็ add ไอ จี ไปแล้วก็เราทำละครเวทีนะคะ add ไอ จี
อ้าวโฆษณาแฝงเหรอ
ขายของด้วย
อ่ะจริงๆก็เหมือนอาร์ตี้เหมือนกันจริงๆเราก็เล่นทุกแอป เราต้องมาดูว่าแต่ละแอปเราจะเลือกวัตถุประสงค์ในการใช้ยังไง
ต่างกันอีกเหรอ
นะครับถ้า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 อย่างนั้นเนี่ยก็จะมองว่าสมมติแค่อยากหาคนคุยเล่นๆคุยสบายๆไปใช้ Tinder เพราะ Tinder เนี่ยกว่ามันจะเจอมันจะกว่าจะคุยกันได้มันต้องบัตรเจอกันแต่ถ้าบางทีเรามีอารมณ์ สุนทรีเราก็จะหันไปหาแอปอื่นแอปใดๆแอปสีส้ม
นกนกฟ้าฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเออ
นกบินจิ๊บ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 โพสไปแป๊บหนึ่งก็เออ
คงคงเคอเคออะไรอย่างนั้นอ่ะ
เคอเคอ
ไม่คือจริงๆแอปมันก็เกิดมาเพื่อแบบนัดเดทกันนั่นแหละเพียงเพียงแต่ว่าคนมันไปใช้งานในแบบนั้นเฉยๆไงจริงๆเออเขาจะเลือกแบบนั้นแล้วมันก็เหมือนจะรู้กันในในในแต่ละคนว่าแอปประเภทไหนมันเหมาะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราเราคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นเนาะเออ
จะให้แต่ละคนเนี่ยพิจารณาด้วยตัวเองว่าโปรไฟล์แบบไหนควรได้ไปต่อ
แต่ออกตัวก่อนนะว่าที่เราทำนี้มันเป็นวิจารณญาณของพวกเรานะไม่ได้แบบว่าเออ
ไม่ได้มีเจตนาจะบูลลี่จะอะไรนะ
ใช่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 
เดี๋ยวเราจะไปดูรูปแรกกันค่ะไปค่ะ โปรไฟล์คนนี้
ชอบมีอะไรค้นหาดี
อ่าไม่ชอบเหมือนกันนะ
ทำไมทำไม
มันขายขำมันไม่
เอออ่าแต่มันก็มีคนชอบตลก
ชอบตลกตลกดี
ไปรูปที่สองกันค่ะ
นี่มันลูกกูนี่อ่านี่ให้ผ่านนะนี่ให้ผ่านนะไม่ให้ผ่านในแง่ที่ว่าคือหนึ่งหน้าจริงบอกชื่อบอกอายุแล้วก็แบบมีแบบไบโอนิดนึงไม่ใช่อายุจริงครับ
ไม่ใช่อายุจริงครับนะ
สมัครเราแก้ไม่ได้ตัวจริงอายุสิบแปดครับอย่างนี้เหรอตลกว่ะ
จริงๆไบโอหลอกนะ
ไบโอถือว่าอู้ไปเรื่อยนะไม่ได้
อ่ะไปในรูปต่อไปค่ะ
ใคร
คุณไหม
เฮ้ยจริงๆว่าอันนี้มันโอเคนะ เราให้ผ่านนะอันเนี้ย
ไม่ไม่เกี่ยวกับอะไรไม่ได้เกี่ยวกับหน้าตานะหน้าตาเป็นคนความชอบส่วนบุคคลนะแต่รูปของการโพสต์หรือหรืออะไรก็ตามแต่มันก็จริงจังจริงใจ
ไม่หลอกกันก็พอ
อะไรแหละจูดี้ทำไมให้ให้แอดแอด
เรากลัว หัวนี่มันมันไปด้วยกันแล้วมันน่ากลัวสำหรับสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยคนต่อไป
เฮ้ยคนนี้ให้ผ่านเลย ให้ผ่านเลยให้ผ่านเลย
ให้อ่านอีกครั้งไบโ
ไง
add มานะคะ
ไม่ค่อยเล่นนะค่ะไม่ค่อยเล่นแอปนี้ค่ะ add มานะค่ะ
add มานะคะ
ก็นิดนึง ก็ติดทางด้านภาษาแต่ว่า
เดี๋ยว add ไปสอนภาษาไทย
ครูลิลลี่ไม่ไม่ต้องการสิ่งนี้ค่ะ
เป็นเคสต่อไปกันดีกว่าค่ะ เห็นไม่ชัด
ครึ่งหน้าครึ่งหน้า
คือรูปเดียวจบใช่ไหม
อ่ะ
อ่ะเอาไปก่อน
เฮ้ยจริงเหรอ
อุ้ยจริงๆอันนี้ก็ถือว่า
เราไม่ให้อ่ะ
นี่ก็ได้อยู่นะ
ก็ได้อยู่เอออันนี้ได้
แบบ
อุ้ย
อยู่
เราไม่ให้ว่ะแล้วก็อยู่ถ้าอยู่บนบรรทัดฐานของคำว่ามันแค่หน้ารูปเดียวไงมันดูต่อไม่ได้มันเห็นแค่นี้แล้วก็เราเราเราไม่ชอบไงส่วนตัวของเราเองไง
อ่ะไปเคสต่อไปค่ะ
อุ้ย
นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
ตามหาคนจริงใจซื่อสัตย์ไม่อยากถูกทำร้ายแล้วถ้าจะเข้ามาสนุกสนุกไม่ต้องปัดมา
มึงอีกคนมึงรู้ข้อมูลกูเยอะหมด
เราโอเค
โอเค
เราโอเค เออชัดเจน
เรากลัวเหรอจุ้ยกลัวพี่เหรอ มันดูจริงจังไปเหรอ
รู้สึกจริงจังไปอะไรอย่างงี้เออ
อ่าดูซีเรียสดูซีเรียสไปรูปต่อรูปต่อไปเหอะ แมวเหรอ
คือชอบแมวแต่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ให้ผ่านดีกว่า ตอนแรกจะให้ผ่านเพราะชอบแมวแต่แต่คือ
เรามีความสัมพันธ์กับคนเราไม่ได้มีความสัมพันธ์กับแมว
คือคือคนนี้จะสนใจเว้ยจะสนใจแล้วอยากจะอยากจะดูอื่นๆรูปอื่นๆแต่ถ้ามันไม่มีก็ไม่ให้ผ่านแล้วกันครับ
เออ
เคสต่อไปค่ะ
<laughs> ไม่ต้องให้รู้เหรอ
ใครอ่ะ
ให้ทายทายเอาไง
น่าจะเดาเป็นคนที่เตะตาเราที่สุดอะสำหรับเราอะคือคุณพี่ใส่แว่นตรงมุมขวาล่างของภาพ
เออถ้าเราคิดเราคิดว่าเป็นเสื้อแดง
ใช่เสื้อแดงชัดสุด
เพราะเด่นสุดอะไรอย่างงี้
ทางที่ดีควรแนะนำเขายังไงดีคะกับโปรไฟล์แบบนี้
เอารูปตัวเองรูปเดียว
หรือ crop
ก็มีรูปเดียวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
หรือ crop ก็ได้
หรือทำให้เป็นรูปขาวคนอื่นขาวดำแล้วตัวเองเป็นสีคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
อันนี้อันนี้สนใจ
จะลงรูปนี้ก็ได้ไงแต่มันต้องมีรูปของตัวเองด้วยเออ
เออ
ไปเคสต่อไปกันค่ะเคสต่อไป
ว้าย
ว้าว
ไม่เอาไม่เอาปลาสลิด
ไม่แต่ตัวกูไม่ไม่
ไม่เอาเหมือนกัน
อีกแล้ว ปลาสลิดปลาสลิด
อุ้ยหรอ
ไม่เอาเหมือนกัน
เราไม่รู้ว่าจริงปลอม
ใช่
เฮ้ยแต่เขาให้ไอจีมานะ
โอ้โหแค่ชื่อ
มันเราเหมือนเราตั้งธงอคติไปแล้วว่าปลาสลิดที่แบบไปก๊อปปี้รูปมาอะไรอย่างเงี้ยเผลอๆไอจีอาจจะไม่จริงด้วยซ้ำอะไร
อืม เออ อืม
ไอจีเข้าไปก็คือเจอแต่อย่างนี้นะ
อย่างเงี้ย เออ
ไปกันต่อค่ะ
ฉันรู้แล้วว่าอันนี้ของใคร นั่น
ของเราก็คือมันไม่มีรูปประกอบการพิจารณาแต่แม้ว่าแม้ว่าเขาจะบอกว่าขอดูรูปก่อนได้นะอะไรเงี้ยอันนี้ก็แบบเหมือนผ่านไปอย่างรวดเร็วคนนี้
ก็เราก็รู้สึกว่ารักออนไลน์มันก็เป็นอีก way หนึ่งของการทำความรู้จักทำความการสร้างความสัมพันธ์ในชีวิตของเราอะโดยที่มันก็มีทั้งคุณและโทษอยู่แล้วแหละก็เจอคนหลากหลายเจอคนในหลาย way ได้อย่างเงี้ยแต่จริงๆเราก็มันก็จะมาวนมาจบมาที่การ make friend หรือ make relationship ปกติอยู่ดี
อืม
เราว่าจริงๆการมีความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยหรือจริงๆไม่ใช่แค่ออนไลน์นะเรื่องอะไรก็ตามอ่ะมันไม่ควรจะไปไปตั้งธงก่อนเราเราแค่รู้สึกว่าเราอยากจะสร้างสัมพันธ์กับใครสักคนนึงอยากจะรู้จักกับใครสักคนนึงมันก็เท่านั้นไม่ดีก็คือไม่ดีดีก็ดีคบกันต่อไปอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งไปตั้งธงว่าเฮ้ยถ้าไปแบบนี้เราจะดูเป็นคนไม่ดีนะหรือจะดูเป็นคนแบบง่ายฉาบฉวยจริงๆมันไม่ใช่ขอแค่คุณแบบมี attitude ของตัวเองว่าเราไปเพื่ออะไรรู้ตัวเองแล้วเราเราป้องกันเราปลอดภัยเราแบบ Security เพียงพออะไรแบบเนี้ยมันมันก็จบแล้ว อย่าไปตั้งธงอะไรมากมายกับมันดีกว่าอืม
อย่ากลัวที่จะรักแล้วกัน
โอ้ย
เริ่มก่อนก็เริ่ม ถ้าเริ่มไม่ได้ก็แห้งไปงั้นแหละ เราก็เลยอยากให้ทุกคนเริ่ม
เออ
จะได้ไม่แห้ง
เออโอเค
อ่ะงั้นงั้นขอเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ ขอไลน์เลยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอะ
แล้วมึงจีบทีมงานเนี่ยเหรอ
อ้าวกูว่ามีคนไม่แห้งแล้ว
อ่า
ค่ะก็สำหรับแห้งเฮ้าส์วันนี้ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ